สวัสดีครับพี่น้อง บ่าวหนองบัวครับผม อยู่ไฮ่อยู่นา บรรยากาศยามแลงครับ ตะเว็นกำลังสิตกดินพี่น้อง ออกมาเบิ่งข้าวงามครับ ออกมาเบิ่งข้าวงาม มาเบิ่งน้ำเบิ่งหยัง โอ้ ข้าวก็งามคักพี่น้อง กำลังสวย กำลังตั้งท้องครับ ข้าวก็ได้ สูงคักสูงแน่ เบิ่งผมยืนอยู่เทิงคันแทครับ คันฝาย จ้ะ อยู่ระดับพี้เลยครับ ท่วมหัว ย่านแต่จักหน่อยลมมาแล้ว ล้มคือจั่งปูสาดนี่เนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยว โอ้ย เบิ่งบ่จืดแล้วครับ ย่านล้มอยู่พี่น้อง มันสูงคัก ข้าวงามคักปีนี้พี่น้อง เบิ่งน้ำพี่น้อง น้ำเกือบลวดคันฝายครับ น้ำยังหลายอยู่ครับ น้ำยังหลาย ข้าวกำลังตั้งท้องครับ กำลังมาน นี่พี่น้อง นี่เพิ่นเอิ้นว่าข้าวมานครับ ข้าวกำลังมาน กำลังตั้งท้อง กำลังสวย เนี่ยครับ ตรงนี้สิออกเป็นฮวงข้าวครับนี่ นี่พี่น้อง กำลังมานครับ กำลังตั้งท้อง มองง่ายๆ คือกำลังตั้งท้องครับนี่ นี่เพิ่นกำลังท้อง เพิ่นกำลังไข่นี่ครับ ตรงนี้สิเป็นฮวงข้าวเลยครับนี่ อยู่ข้างในนี่สิเป็นฮวงข้าวครับ ออกเม็ดออกฮวงมาให้คนได้เกี่ยวได้กินครับ นี่แหละพี่น้อง ข้าวกำลังสวย กำลังงาม งามคักพี่น้องข้าว หลังจากพี่น้องเบิ่งตามติดชีวิตชาวนามานะครับ ตั้งแต่ไถหว่านกล้าแล้วก็ดำนามา นาดำ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับพี่น้อง ใกล้สิได้เห็นผลผลิตข้าวของเฮาแล้วครับ ใกล้สิได้เห็นผลผลิตแล้วพี่น้อง ไข่บักหอยเชอรี่ตัวนี้ แต่ปลาละบ่ค่อยมี น้ำหลายแต่ปลาบ่ค่อยมีครับ นี่ไข่หอยเชอรี่ครับ ใกล้สิเปลี่ยนฤดู จากฝนเป็นหนาวแล้วครับ หนาวใกล้สิมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง โอ้ น้ำหมอกกำลังมา น้ำหมอกกำลังสิย้อยลงใส่ปลายเขาครับ ค่ำแลง กำลังสิเปลี่ยนฤดูกาลครับ จากหน้าฝนก็สิกลายเป็นหน้าหนาว ออกมาเล่นมาส่องเบิ่งนาซื่อๆครับพี่น้อง ส่องเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เบิ่งข้าวเบิ่งน้ำครับ เดี๋ยวไปทางใดก็เขียวงามไปเบิดครับ ทั้งเจ็บตา ตาแดงพี่น้อง จ้องโทรศัพท์หลาย ทั้งตัดคลิปทั้งตอบคอมเมนต์ตาแดงเบิดครับ เลยซื้อยามาล้างตา บ่ไหวก็เลยออกมา เพิ่งลงคลิปเสร็จไปเมื่อกี้นี่ครับ หัวแต่ได้ว่าง หัวแต่ได้ออกมา ฮอดนาค่ำแล้วพี่น้อง บักหุ่ง บักหอยก็เบิดกิน มาเบิ่งอันที่ผมตอนไว้เป็นจั่งใดน้อ คือจั่งยังอยู่คือเก่าอยู่ ท่านออกฮากออกหยังไป คือยังบ่เห็นมีหยังเกิดขึ้น มันตอนผิดสูตรบ่ครับ ว่าท่านออกอิหยังอยู่อันนี้ก็ได้ เอ้ย มันผิดสูตรบ่เนาะพี่น้องเนาะ ย่านมันผิดสูตรอยู่ครับ มันฝนตกใส่มันหลาย มันฮากเน่าบ่ หรือว่ายา น้ำยาเร่งฮากบ่ดีบ่ครับ ลองเบิ่งทางในจักหน่อย ยังบ่เห็นฮากออกมา คือจั่งตอนไปโดนเติบแล้ว มันเป็นเดือนกว่าแล้วบ่ครับ มันเป็นเดือนแล้วบ่ เฮ้ย โอ้ มีฮากอยู่ครับพี่น้อง มีฮากอยู่ครับ มีฮากอยู่ครับ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งครับพี่น้อง ฮากมันออกมาแล้วครับนะครับ ขาวๆนะครับ ขาวๆครับ นั่นคือฮากครับ ฮากมะละกอครับ ที่ผมตอนไว้นะครับเนาะ ว่ามันบ่ติด ติดอยู่ครับ ปิดไว้ก่อนครับ ปิดไว้ก่อน ตอนแรกว่ามันสิบ่ติด คือจั่งบ่มีฮากออกมานี่จักเทื่อ ตั้งแต่มันแอบติดอยู่ครับ มันติดอยู่ข้างในครับ ฮากมันยังบ่ทันยาว ปิดไว้ก่อนครับพี่น้อง เนี่ย ตอนมะละกอแบบบ่าวหนองบัวครับ เอาเทคนิคมาจากอิสราเอลครับ เห็นฮากอยู่ครับ รู้สึกว่า นึกว่ามันสิผิดพลาด อันนี้เป็นไงบ่นี่ บ่เบิ่งนะครับ เบิ่งอันเดียวก็พอแล้ว พอแล้ว พอฮู้แล้วว่ามันติดอยู่ มีฮากออกมาอยู่ครับ มีฮากออกมาอยู่พี่น้อง ตอน โอ้ เริ่มเห็นฮากพี่น้อง ฮากออกมาแล้ว เออ ดีใจครับ ดีใจพี่น้อง ดีใจ บางคนว่าตอนเฮ็ดหยังสาบักหุ่งมาซื่อ บางเทื่อ ผมเว้าจั่งซี้ครับ บางเทื่อเฮาอยากได้พันธุ์ พันธุ์นี้นะครับ สมมุติเฮามีต้นนี้อยู่ เฮาอยากได้พันธุ์มันครับ อยากได้พันธุ์ที่แบบบ่กลายพันธุ์ไหมครับ บางเทื่อเฮาเอาเมล็ดไปปลูก มันอาจสิได้มะละกอตัวผู้ มะละกอตัวเมีย มะละกอกระเทย มีหลายอย่างครับ มีหลายอย่าง เพราะฉะนั้นการที่เฮาตอนมันก็สิได้กิ่งแบบตรงๆเลยครับ คือเคยเป็นต้นเป็นตัวเมียก็ได้ลูกตัวเมียไปเลยครับ จำผิดจำถูกเนาะพี่น้อง ตัวผู้มันนี่มีสายบ่ครับ ถ้าจำบ่ผิดเนาะ ขออภัยครับ ผมจำบ่ได้ปานใด ก็คือมันยังคงเป็นพันธุ์เดิมอยู่นะครับ การตอนแล้วก็ทำให้ต้นมะละกอเตี้ยลงอีก เก็บกินง่าย แล้วก็ที่ผมเห็นอยู่อิสราเอลที่เพิ่นปลูกแบบเป็นธุรกิจเลยเนาะครับเนาะ มะละกอที่ปลูกอยู่อิสราเอล เพิ่นบ่ได้ใส่เมล็ดครับ ใส่กิ่งตอนเท่านั้นครับพี่น้อง ตอนอย่างเดียวครับ ตอนอย่างเดียวครับ ตอนให้เตี้ยแล้วก็ปลูกในโรงเรือนครับ ดก ดกแล้วก็เตี้ย ดกแล้วก็เตี้ยนำครับ นี่ก็บักหุ่งสุกตัวนี้ เอาไปไว้กินนะครับ หุ่งสุกไปไว้กินพี่น้อง สำหรับการตอนมะละกอถือว่าผ่านอยู่ครับพี่น้อง ลองไปเฮ็ดตามเบิ่งเด้อครับ เพราะว่าผมตอนไว้ประมาณ ถ้าจำบ่ผิดน่าสิประมาณเดือนแล้วครับ เดือนแล้ว จำบ่ผิดน่าจะเป็นเดือนหนึ่งแล้วครับ เอ้า ถั่วพ่อออกแล้วตัวนี้ โอ้ มาหน้ากับบ่อึดแต่ของกินครับ ถั่วพ่อใหญ่ศักดิ์ออกแล้วครับ ออกแล้ว ถั่วพ่อใหญ่ศักดิ์ นี่หมดลิ้นเนาะ ออกแล้วพี่น้อง หวาน หวานกรอบ รอบนี้บ่ด่างปานใดครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ หน่วยงามดีเลย กำลังเก็บบ่ทันได้ครับ บ่ทันแก่ปานใด ซิมก่อนคนปลูก ถั่วกำลังออกครับ เจ็บตาพี่น้อง เมื่อคืนนอนน้ำตาไหล บ่แน่ใจว่าเป็นนำการจ้องโทรศัพท์บ่ กำลังสิสุก บรรยากาศช่วงแลงๆ ครับ หุ่งเหิม หุ่งสุก กำลังเหิม กำลังสุก หมกหน่อไม้ครับพี่น้อง หน่อไม้คือบ่มี อ้าว ผู้ใดมาเอา หน่อไม้บ่มีหน่อครับ ผู้ใดมาหักเอาครับ ใหม่ๆ อยู่ ตอนนี้สักบ่ หน่อไม้บ่มีหน่อครับ น้ำหมอกกำลังลงพี่น้อง กำลังงาม น้ำหมอกครับ แม่ศักดิ์มาแต่ไสบ่ ย่างอ้อยๆ อยู่พุ้น พ่อมาไสพ่อ ฮะ หาไปหยังปูน้อย ให้เบ็ดเนี่ยปู ได้บ่บัดนี้ ไป ใส่อยู่ไส ไปใส่มื้อนี้บ่
บ่ มึงรุ่นมึงคำเนาะ
หาปูใส่เบ็ดพะนะพี่น้อง เขาบ่เปล่งน้ำออกบ่ อีกจักเดือนได้เกี่ยวเนี่ย พฤศจิกา มันจะมันสิล่มแล้ว มันงามโพดปานนั้นพี่น้อง <laughs> เปล่งน้ำออกบ่ทันได้ ถ้าเปล่งเข้าสิล่มปานนั้นพี่น้อง เพราะว่า ข้าวพ่อลุงก็งามเหมือนกันเด้อ นี่นาพ่อลุงครับ ถ้าว่าปลาแบบบ่มีครับ ใส่เบ็ดบ่พอได้กินเนาะครับ ปลาอึดพี่น้อง น้ำมันลวงมาแล้วมันแห้งครับ ปลาก็ได้กินปลาข่อน ที่ผมถ่ายคลิปไปแล้วครับ ปลาค่อน้อย ตัวน้อยๆ กำลังงามๆ ตายเบิดครับ แห้งตายเบิด ก็เลยบ่เหลือปลาใส่เบ็ดเลยครับ โอ้ ข้าวบ่าวหนองบัวงามกว่าข้าวพ่อลุงผม สูงกว่า นาพ่อลุงครับ นาบ่าวหนองบัวสูงเจ๋งเพ่ง โอ้ กินยากพยายามมันล่มเนาะพี่น้อง กล้วยหน้ากล้วยหลัง ไปพี่น้อง พาพี่น้องเข้าไปเกียปลา ไปเกียปลาอยู่สาแล้วค่อยเข้าบ้านครับ ตะเว็นตกดินแล้ว ไม่ซักสิก็สิเข้าบ้านนั่นล่ะ หาปูไว้ใส่เบ็ดพะนะ กลับมาอยู่สาแล้วพี่น้อง ถั่วขอก็ยังออกหน่วยเรื่อยๆอยู่ครับ เสียงมันจูดหยัง ถั่วขอก็ยังมีหน่วยอยู่นะครับ มาเสียวไว้เอาแนวครับ หมามุ้ยอินเดียครับ บางเทื่ออาจสิแบ่งให้ FC ไปปลูกนำอยู่ครับ หมามุ้ยอินเดีย นี่พี่น้อง ถ้ามันได้หลายเนาะครับเนาะ เมื่อวานเห็นมันขึ้นนำป่าอ้อยก็มีเด้ ใช่ละ ย่างเลาะเบิ่ง เมื่อวานเห็นอยู่ นี่ครับ หมามุ้ยอินเดียพี่น้อง จ่งไว้ บอกพ่อกับแม่อยู่ว่าจ่งไว้ เต่าแนวครับ นี่พี่น้องเป็นพวงสิครับ โอ้ ดึงขึ้นมาได้ นี่ นี่ครับ นี่คือหมามุ้ยอินเดีย หลายเติบอยู่พี่น้อง แต่ว่ามันแห้งก่อนครับ บางทีอาจสิซุ่มแจกพี่น้องในช่องนี่แหละครับ เพราะว่ามีบ่หลายปานใด อาจสิได้ซุ่มแจกผู้ที่อยากเอาไปปลูกอีหลี สำหรับหมามุ้ยอินเดียครับ ไปพี่น้อง พวมสิค่ำ ว่าสิเกียปลาแล้วค่อยสิเข้าบ้านครับ ให้อาหารปลาก่อน เสียงมันจุดกระโพก อิหยัง เดี๋ยวค่ำแลงแล้วครับ เจียปลาแล้วก็สิเข้าบ้านแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับคลิปนี้ พาพี่น้องมาเล่นท่งเล่นท่า เบิ่งข้าวกำลังตั้งท้อง เบิ่งต้นบักฮุ่งที่ตอนไว้แต่เป็นเดือนแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังติดฮากแล้ว แล้วก็พาเบิ่งบักถั่วขอนำ เพื่อได้แบ่งให้พี่น้องไปปลูก ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง โชคดี สวัสดีครับ